สวัสดีครับ ผมนายขจรนอนดึก วันนี้ผมจะมาสอนวิธีดู buff ในตลาดที่เขาขายกันแพงๆ ว่ามันคือ buff อะไร เพิ่มอะไรทำไมมันแพง บางคนขาย เก้าสิบเก้า เอ็ม ออก บางคนขาย สามสิบ เอ็ม แต่ไม่ออก วิธีสังเกตง่ายๆนะครับ ผมทำรูปภาพไว้ให้แล้ว เซฟไว้ในเครื่องได้เลยครับ อันนี้คือเพิ่มคลิ เห็นไหมครับ มันจะมีตัวสองอยู่ข้างล่างสองอันนี้ แล้วเราจะรู้ได้ไงว่ามันคือ buff เพิ่มคลิ เราไปที่ตัวละครของเรา เห็นไหมครับ ไอ้ตรงเปอร์เซ็นต์เนี่ย มันคืออัตราการเพิ่มคลิ เห็นไหม ไอ้สองตัวเนี่ย มันเหมือนกัน เห็นไหมครับ เหมือนกันเลย อันนี้คือเพิ่มคลินะครับ ถามว่าอันไหนแพงกว่ากัน คลิแพงกว่าภูษาครับผม คลิมันต้องใช้ ภูษามีก็ได้ ไม่มีก็ได้ อันนี้คือภูษา บางท่านขาย สามสิบ เอ็ม หรือ สี่สิบ หรือ ห้าสิบ ก็แล้วแต่ แต่มันออกยากกว่าคลิ คลิจะออกง่ายกว่า คลิอยู่ที่ประมาณสัก ห้าสิบถึงเจ็ดสิบ เอ็ม หรืออาจจะถูกกว่านั้นแล้วแต่บางร้าน นี่นะครับ วิธีสังเกตคือตัว K เห็นไหมคล้ายๆกับตัว K ตรงนี้เนี่ย เห็นไหม ไม่เหมือนกันนะครับ ตรงนี้มันมีเลขสองลงท้ายสองอันเห็นไหม ตรงนี้ไม่มี อันนี้คือภูษาเพิ่มป้องกันแค่หนึ่ง hit hit แรกที่โดนอ่ะ ถ้าเป็นไปได้ซื้อเพิ่มคลิก่อน ถ้าตังเหลือก็ซื้อภูษาครับผม อันนี้ช่วยได้ เพราะว่าภูษากับคลิเขาไม่ได้เอาไว้เวล เอาไว้แค่วอลอย่างเดียว ถ้ามีงบก็จัดได้เลยครับ นี่ผมทำรูปไว้ให้แล้ว วิธีสังเกตง่ายๆ คือตัวสองคลิ ตัว K แบบนี้คล้ายๆตัว K คือภูษาป้องกัน โอเคนะ ไม่งงกันนะครับ หวังว่าทุกท่านคงจะเข้าใจและได้รับประโยชน์จากคลิปนี้ไม่มากก็น้อย หากถูกใจกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ จะเป็นพระคุณอย่างสูง อย่าลืมนะครับ ตอนนี้ M ละ สามสิบห้า บาท สาม เอ็ม ร้อย ยาเท่าเดิมครับผม แปดสิบ สี่สิบ มานากับเลือดนะ ขอบคุณที่รับชมครับผม สวัสดีครับ